สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกแนวทางฮานอยวันที่ 25 ธันวาคมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลของฮานอยวันที่ 24 ธันวากันก่อนนะคะ ว่าเลขวันนี้เข้ากันไหมนะคะนะ ฮานอยวันที่ 24 ธันวานะคะ เลขที่ทางช่องให้ไปก็เด่น 6 กับ 5 นะคะ ก็ตัวเจาะก็มีตามนี้แล้วตรงนี้ก็คือตัวเด่นนะคะ แล้วก็เลขกำลัง แล้วก็ตรงนี้วัดใจ3หางนะคะนะ แล้วก็ ตรงนี้จับ3ตัวได้นะคะนะ ถ้าใครเคยดูคลิปของแม่ที่แม่เริ่มลง3หางวัดใจนะคะ แม่จะบอกว่า ถ้าจับ เล่นตรงนี้นะคะ ให้กัน9กับ6ด้วยนะคะนะ กลับ9กับ6ด้วยนะคะนะ เพราะ9อาจจะเป็น6ได้นะคะนะ เรามาดูผล ที่ออกเลยค่ะวันนี้นะคะ วันที่ 24 เนาะ วันที่ 24 นะคะ พิเศษออกที่ 83844 นะคะ พิเศษหลุดนะคะวันนี้นะ ปกติออกที่ 22376 นะคะ 22376 เข้ากันไปที่วิ่งรูด 6 นะคะนะ แล้วทุกท่านจำได้ไหมคะที่แม่บอกว่า ดาวกับฮานอยเขาจะสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือฮานอยปกติชอบดึงดาวลงมานะคะนะ อาจจะเป็นดึงมาอาจจะดึงมา1ตัวนะคะ หรือนำมากลับหัวนะคะนะ เมื่อคืนดาวออกที่ นะคะ ดาวโจรออกที่76นะคะ ปกติเขาเอามา2ตัวเลยนะคะ76นะคะนะ คะ ก็ลองเฝ้าดูนะคะ จับจากดาวโจรปกตินะคะนะ ก็ฮานอยปกติ จะชอบดึงดาวโจรปกติลงมาตัวหนึ่งนะคะนะ ส่วนใหญ่จะดึง2ตัวล่างนะคะ แต่ก็ถ้าชอบ2ตัวบนก็ติดลงมาด้วยก็ได้นะคะ ก็ เราไม่ได้ดึงมาทั้งหมดนะคะ ก็เหมือนกับว่า เราจะมาจับว่าตัวไหนน่าจะมาอย่างนี้เนาะ แบบ2ตัวล่างอย่างเงี้ยมี7กับ6อาจจะมา7กับ6ปกติ ฮานอยปกติแบบนี้นะคะนะ ก็คือเหมือนเลือกให้เราเหมือนเป็นตัวเลือกให้เราจับตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองเฝ้าดูนะคะ แล้วปกติออกที่223ทุกท่านจำได้ไหมคะ คลิปของวันที่24ที่แม่บอกว่าอาจจะเบิ้ลหน้านะคะ เบิ้ลหน้าก็คือแบบนี้ค่ะ223นะคะ แต่แม่ลืมสอนวิธีการเล่นนะคะ ก็สำหรับท่านที่ เล่นเองนะคะนะก็คือเบิ้ลหน้าก็คือแบบไหนนะคะก็คือ001ถึง009ไม่ต้องกลับนะคะนะ001ถึง009ก็จะอยู่ที่10บาทนะคะ110ถึง119 110 111 112 113แบบนี้นะคะเรียกว่าเบิ้ลหน้านะคะ110ถึง119นะคะก็คือ10บาทนะคะ221 220 221 223นะคะไม่ต้องกดกลับเลขนะคะก็คือเล่นเบิ้ลหน้าอย่างเดียวนะคะนะเอาตรงๆนะคะแบบที่แม่บอกนะคะก็คือ220ถึง229นะคะ330ถึง339 440ถึง449 550ถึง559 660ถึง669นะคะไล่กันไปจนถึง990ถึง999นะคะ ทุนจะอยู่ที่100บาทนะคะถ้าถูกก็จะได้3ตัวตรง1บาทนะคะนะ3ตัวตรง1บาทนะคะนะก็จะได้อยู่ที่800กว่าบาทนะคะนะ สำหรับทุกๆท่านที่เล่นมานานนะคะที่แบบอยู่ในวงการหวยเนาะมานานนะคะอาจจะรู้จักแล้วนะคะเบิ้ลหน้าว่าคือยังไงนะคะแม่ก็บอกสำหรับท่านที่ไม่รู้เนาะเพราะว่าบางคนเล่นไม่เป็นนะคะเบิ้ลหน้าคือแบบไหนมีคนทักมาถามนะคะเบิ้ลหน้าคือยังไงนะคะนะเบิ้ลหน้าก็คือแบบนี้เล่นแบบนี้นะคะนะ ก็คือถ้าเราตาม3นอย ก็จะอยู่ที่นอยละ100บาทนะคะทุนจะอยู่ที่นอยละ100บาทก็จะได้ตัวละ1บาท3ตัวตรง1บาทนะคะนะ ไม่งงนะคะ ก็วันไหนที่สูตรบอกเบิ้ลหน้าเดี๋ยวแม่จะบอกนะคะเขาบอกบ่อยมากแต่แม่ไม่เคยบอกนะ เขาจะบอกมาบ่อยมากเลยนะคะสูตรจะชอบบอกเบิ้ลหน้านะคะนะ แล้วก็มาแทบทุกครั้งบางครั้งมา2นอยนะคะ เดี๋ยวแม่จะคอยบอกนะคะนะแล้วจะสอนวิธี จับทุกๆครั้งถ้าวันไหนที่เขาบอกนะคะนะเดี๋ยวแม่จะเน้นวิธีการ วางตัวเลขอีกทีนะคะนะ ส่วนวันนี้ไม่มีเบิ้ลหน้านะคะนะสูตรไม่ได้บอกนะคะนะ มีไม่มีไม่รู้แต่สูตรไม่ได้บอกเราก็จะไม่จับนะคะนะ ส่วน VIP นะคะ VIP ออกที่294 62ล่างนะคะเข้ากันไปที่วัดใจ3หางนะคะวัดใจ3หางแล้วก็294นะคะจับ3ตัวในกลุ่มนี้หรือเล่น2ตัวในกลุ่มนี้แม่เคยบอกว่า ให้ กัน6กับ9ด้วยนะคะนะ ก็ถ้าเล่นแล้วแบบว่า เรากลับ6เป็น9ด้วยนะคะก็โอกาสที่เราจะได้3ตัวมีนะคะนะ เหมือนวันนี้ที่เขาออกนะคะนะแล้วก็26นะคะเข้ากันไปที่วัดใจ3หางแล้วก็ตัวเจาะนะคะวัดใจมาตรงๆเลยนะก็วิ่งรูด6ด้วยนะคะนะก็วัดใจแม่ก็ยังวางให้เหมือนเดิมนะคะแม่คิดว่า แม่ค่อนข้างจะมั่นใจตรงนี้เพราะว่าเท่าที่แม่วางบางทีเขาหลุดแค่2วันแล้วเขาก็เดินต่อนะคะนะมีรอบนี้ที่หลุดประมาณ3วันไหมคะแล้วก็เพิ่งเข้าเนาะ แม่ก็ ยังไม่อยากทิ้งเขานะคะบางทีเขาจะแตก3ตัวแล้ว2ตัวจะมาบ่อยนะคะแล้วมันน้อยตัวด้วยแค่3หางแล้วเขามาจากตรงไหนเลขตรงนี้ก็คือมาจากในกลุ่มนี้ มาจากวิ่งรูด5กับ6เหมือนกันนะคะนะก็คือกลุ่มนี้เหมือนกันแต่เรามาจับเป็นวัดใจ3หางก็คือไม่ได้เพิ่มทุนไม่ได้ดึงตัวเลขจากที่อื่นมาเลยนะคะนะแม่ก็เลยอยากวางติดไว้ให้ทุกๆวันนะคะนะ กำลังวันมาไหมคะกำลังวันมาที่6นะคะนะ5กับ6จะมาเห็นได้นะคะนะก็มาที่6 2น้อยนะคะนะวันนี้นะ ชอบตรงไหนเล่นตรงนั้นนะคะนะก็ถ้าชอบแบบวัดใจไปเลยหนักๆเลยก็เป็นตรงนี้นะคะนะเขาก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างนะคะแต่ก็ ถือว่าเขาเดินนะคะตรงนี้นะคะก็ยังเดิน ก็อาจจะมีหลุดบ้างแต่เขาก็ยังมานะคะนะไม่ได้หายไปเลยเนาะ นะคะ ต่อไปเรามาดูแนวทางของวันที่24ธันวากันเลยค่ะ วันนี้เลขลาวอ่ะแม่เสียดายมากเลยแม่ ที่แม่ไปขอโชคมาใช่ไหมคะทะเบียนรถอะที่แม่นั่งไปอ่ะ เพื่อนน้องมิวเพื่อนของลูกสาวเขามารับที่บ้านเนาะทะเบียนท้ายมัน 01นะคะนะ แม่ไม่ได้ทำคลิปแล้วติดทะเบียนรถให้แม่ไม่ได้เอะใจตรงนั้นเลย แต่ก่อนที่เราจะออกแม่อธิษฐานในใจนะว่าแม่ควรจะเล่นตัวไหนดีนะคะถ้าแม่มีโชคมีลาภ ก็ขอให้นึกได้ว่าควรเล่นตัวไหน สมองมันแวบขึ้นมาว่า ทำไมไม่ซื้อทะเบียนรถที่ว่าเรานั่งไป วัดนะคะนะจริงๆแม่ติด1001ด้วยนะคะนะ ยังเสียใจเลยว่าทำไมตอนเราทำคลิปเรานึกไม่ออกเนาะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูแนวทางวันที่25กันเลยนะคะนะ ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราลองติดไปรัฐบาลดูนะคะนะ อาจจะได้โชคได้ลาภกันนะ อาจจะเป็นโชคใหญ่ก็ได้นะคะนะ ก็ แนวทางวันนี้นะคะ ตัวเด่นนะคะตัวเด่นของวันที่25ธันวานะคะเด่นที่ 3 กับ 5 นะคะ วิ่งรูดที่ 3 กับ 5 นะคะ 3 กับ 5 เป็นตัววิ่งตัวรูดตัวเจาะนะคะ อาจมาแค่วิ่งรูดก็ได้นะคะ เป็นตัวเด่นของวันนี้นะคะ ตัวเจาะก็จะมี วันนี้แม่ก็ดีใจนะที่ วัดใจเขามา เพราะแม่แบบไม่อยากทิ้งเขาอะเพราะแม่ทำสถิติมาคือเขาเดินนะ ก็ดีใจที่เขามาแล้วมาตรงๆด้วยนะคะนะ ตัวเจาะก็มี 43 นะคะ 43 53 นะคะ 63 นะคะ 51 นะคะ 52 นะคะ 53 นะคะ ตัวเจาะตัวเด่นอยู่ข้างล่างนะคะ ตัวเด่นอยู่ข้างล่างก็จะมี 23 73 83 50 54 55 นะคะ ตัวเด่นนะคะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมตามสามนอยนะคะ วันนี้ถ้าแม่มองแม่ว่า 73 สวยนะคะ 73 สวย แต่ก็ชอบ 25 72 ก็น่ามานะ แต่ว่าสูตรไม่มาที่ 7 กับ 2 นะคะ 7 กับ 2 ก็สวยนะ กำลังนะคะ แต่กำลังมี 6 กับ 7 นะคะนะ กำลังที่จะมาได้นะคะกำลังเลขนะคะ กำลังเนาะ 6 กับ 7 นะคะ เลขที่มีพลังนะคะของวันที่ 15 ธันวานะคะ เลขที่มีพลังที่จะมาเห็นได้คือ 6 กับ 7 นะคะ จะมาเห็นได้เนาะ ที่แม่ไปทำบุญนะคะ ที่แม่ขอ โชคเลขโชคมานะคะ มันชนกับพ.ศ.เกิดแล้วก็อายุของลูกสาวแม่นะคะนะ คือวันที่ 8 มกรา8 มกรานะคะ จะเป็นวันเกิดเขา นะคะ ก็แม่ตั้งใจว่าแม่จะเล่นตัวนี้พอดีด้วยนะคะ0880อะไรแบบนี้เนาะ ก็เลขที่ขอมา เลขที่ขอมานะคะคือตรงกับเลขที่ตั้งใจจะเล่นนะคะ ก็ตอนแรกไม่รู้นะคะตอนจับมาไม่รู้หรอกแต่พอมานั่งรถแล้วก็ มานั่งนึกตัวเลขเราได้เลขตัวนี้มา ก็มานั่งนึกเอ้ามันตรงกันทุกอย่างเลยนะคะนะ เพราะว่าเดือนหน้าก็จะเป็นวันเกิดเขานะคะนะ วัดใจนะคะวัดใจ วัดใจก็จะ ได้ตัวเลขนะคะ38นะคะ53นะคะ แล้วก็24นะคะ วัดใจจับยังไงวัดใจก็จับตามที่แม่วงกลมไว้ให้นะคะ3ห่างวัดใจนะคะส่วน3ตัว โอ้แต่แม่ไม่เขียนกรอบวันนี้เลขเข้าเนาะ ทุกวันแม่เขียนกรอบมันไม่เข้านะคะเนี่ยวันนี้แม่ไม่เขียนกรอบมันเข้าเฉยเลย ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหมเนาะ มโนไปเองเนาะ ก็วัดใจนะคะวัดใจ วัดใจนะคะจับเล่น2ตัวกับ3ตัวนะคะนะ ก็ลองดูพรุ่งนี้นะคะไม่แน่เขาอาจจะมาต่อเนื่องนะคะนะเพราะเขาเคยหลุดไป2วันแล้วเขาก็จะมาต่อนะคะตรงนี้นะคะนะ พรุ่งนี้เลขวันที่25วันที่25เลขที่แม่มองว่าสวยคือ73ส่วนที่ชอบส่วนตัวที่ว่าชอบก็จะเป็น72แต่สูตรไม่มีไม่มานะคะนะ24ก็สวยนะคะพรุ่งนี้นะ ค่ะแล้วเดี๋ยวเย็นวันที่25เรามารอลุ้นผลพร้อมๆกันนะคะว่าเลขของทางช่องจะเข้าจะปังกันไหมนะคะนะทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปของช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะ ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภกับทางช่องทุกๆท่านนะคะทุกๆคนนะคะนะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะคะนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปในวันต่อๆไปนะคะนะ ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ